สวัสดีครับ วันนี้บ่าวกรรมกรเช่นเคยนะครับ จะมาชวนกินนะครับ ก๊วยเตี๋ยวหมู นี่ชามใหญ่ๆเลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับ มีหมู ตอนหมู ก็นี่นะครับ ลูกชิ้นโกเด้งนะครับ ผมแล้วก็ใส่ผักนะครับ นี่อาจจะไม่เห็นแล้วจะให้ดูนะครับ นี่ครับผมเป็นไง น่าทานไหมครับ มาเด้อมาทานด้วยกัน กินด้วยกันมาไหมไม่เสียเวลา ร้อนๆเลย ยังมีอีกเยอะใครอยากกินนะครับ มาเด้อ เห็นไหม มา ชิ้นโกเด้งแซ่บๆ เดี๋ยวจะว่า ไม่ใช่ลูกชิ้นโกเด้งครับ นี่เห็นไหม ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง แล้วก็หมูนะครับ อันนี้ หัวไชเท้า เปื่อยๆหอมๆหวานๆเลย เลิกมางานมาอากาศมันร้อน ไม่หิวข้าวเลย อยากสดอะไรร้อนๆ เอาเยอะ เส้นใหญ่ คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลย สดน้ำก่อน สดน้ำก่อน อร่อย มีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ที่มีฝีมือได้ต้องขอบคุณคุณนายแพรินนะครับแม่มารดาผมเอง เป็นคนบอกสูตรให้ เพื่อนๆคนไหนอยากกินเดี๋ยวบ้างจะทำให้กินนะครับ นี่เลยเส้นใหญ่ หมู ผักใส่สักหน่อยนึง ถั่วงอกดิบ อร่อย มาตอนนี้ยังทันเด้อ ลูกชิ้นโฮเด้งใหญ่ๆเลย ใส่พริกนิดเดียวแล้วเนี่ย โอ้ยโล่งคอ แต่วันนี้ร้อนจริงๆอากาศร้อนสุดๆวันนี้ก็เหมือนฝนจะตก ตกเปล่าก็ไม่รู้ ไม่พูดมากกินกันดีกว่ามั้ย นี่ ถั่วงอกสดๆ ผักบุ้ง เหมือนกับกัญชาคือฝัดผักบุ้งกรุบกรอบจริง ไปเผ็ด ร้อนทั้งร้อนทั้งเผ็ด สายฝนจะตกตกจริงๆเนี่ยมืดมาเลยน่ะ ตอนนี้มันร้อนจริงๆ ร้อนสุดๆ ที่ดูร้อนจะแบบเหนื่อยอะเหนื่อยแบบ แล้วไม่หิวอะไรเคยเป็นไหม มีใครเคยเป็นบ้าง คอมเมนต์บอกมา เลยแบบไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำ ไม่หิวอะไรอ่ะอยากกินอะไรร้อนๆบ้าๆอย่างเงี้ย ไอ้น้ำเนี่ยหิวอยู่กินแต่น้ำ ตอนเที่ยงตำส้มตำเผ็ดๆกินอ่ะวะเลยอ่ะ พอตกบ่ายมาโอ้โห อย่าให้พูด โอเคครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อก่อนมาครับมาเด้อมากินด้วยกันขออนุญาตกินก่อนนะครับนี่เหลืออีกเบอร์เลอร์เลย บ๊ายบาย